สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีเรื่องเศร้าๆจะมาบอกนะครับ ก็คือ เอด้าเพื่อนผม โดนแฮ็กรหัสนะครับ ก็ตอนนี้ไม่สามารถกู้คืนได้ เพราะแต่ว่า add อีเมลไปอยู่แต่ว่าไม่ได้ add เบอร์โทรศัพท์นั่นเอง ซึ่งเพื่อนผมก็แบบกู้รหัสคืนไม่ได้นั่นเอง เดี๋ยวไปดูช่องเขานะครับ นี่ครับ ช่องก็จะเป็นช่องนี้เลยครับชื่อว่า ADA GGG นะครับ ซึ่ง เขาก็เพิ่งลงคลิปไปด้วยนะครับ ที่ เขาเขียนว่าผมโดนแฮ็กรหัส Roblox ครับ sad มาก <laughs> ซึ่งเขาก็โดนแฮ็กจริงๆนะครับ ไม่สามารถเข้าได้เลย ซึ่ง ผมก็พยายามจะทำทุกวิถีทางที่แบบจะช่วยให้เพื่อนผมนั้น กลับมาเล่น ID ได้นะครับสำหรับใครที่มาจากช่อง เอด้ามาดูช่องนี้นะ ใครที่แฮ็กรหัสเอด้านะครับ ได้โปรดเถอะคืนรหัสให้กับเอด้าด้วยเถิดครับ ว่าเพื่อนผมเสียใจมากๆเลยครับ ที่รหัสตัวเองได้หายไปแล้ว แต่สำหรับใครนะครับที่ อยากจะดูช่องเขานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนผมด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย